เอ้ยเราเราเก่งแต่หมอลำมึงอยากไม่อยากเรียนสตริงบ้างเหรอนุ
ผม
กูว่าเรียนสตริงบ้างก็ดีนะเอาไหม
ผมก็อยากเรียนสตริงอยู่
เออทำไม
แต่ว่าผมดูทรงแล้ว
นุกนุก
พี่คงได้เรียนคนเดียว
นุกนุกมองหน้าครูหรือมองหน้าใครอยู่
มองหน้าปลายครับครู
อ๋อ ครูอยากสอนร้องเพลงทั้งสองคนเลยนะคะ
เฮ้ย
เอา
เอ้ย
เฮ้ย
อ่านุกแนะนำแนะนำหน่อยอันนี้อันนี้ใครนะอยู่อยู่ใน
ตายแล้วอายกูอายกูเป็นสันนิบาตแล้ว
อัน อันนี้อยู่ในค่ายค่ายสิงห์นะ
อ๋ออันนี้ค่ายสิงห์ครับครู
สิงห์อะไรคะสิงห์อะไรครูครูรู้จักแต่สิงห์เรคคอร์ดของลูกสาวครูนี่แหละเอย
อันนี้ เอาอยู่
โอ้
เออ
สิงอันนั้นอยู่ค่ายสิงสิงไหน
ไม่ไม่ไม่ ครูรู้จักแค่สิงห์เรคคอร์ดของลูกสาวครูแต่ค่ายที่อยู่ในใจครูคือสิงห์มิวสิก กูว่าอายกูเป็นสันนิบาตปะ
บอกบอกเขาไปพี่ทำอะไรบอกเขาไปสิ
พี่แกเป็นโปรดิวเซอร์ครับ
อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่แบบวันๆไลฟ์สดใช่ไหม
ไม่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 
โอ
อ๋อ
ไม่เลย้ ไม่เลยแกเป็นโปรดิวเซอร์
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขารู้ได้ไงว่ากูไลฟ์สดวะ
พี่ หรือว่าครูครูคนนี้เขาจะติดตามพี่ด้วย
เขาเขาติดตามกูเหรอ
ไม่ใช่หรือเปล่าเขาอาจจะไลฟ์สด
เขา
เหมือนกันแล้วก็มาเจอกันอะไรแบบนี้หรือเปล่า
เขากระซิบกันคุณไม่ได้ยิน
เอาเหรอ โอ้ไม่ค่อยได้ยินอะไรเลยหูหนวกแล้วตอนเนี้ย
อ๋อเหรอ
หรือหรือว่าเขาจะ
นะ
เขามาเขาอันนี้เขามาสอนเพลงอยู่อยู่ค่ายเราใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ครูเรามาสอนเพลงอยู่ค่ายเหรอครับครู
โอ้ย
มาสอนเธอนั่นแหละ เรา
หรือว่าเขาจะติดตามพี่
มาสอนปายมาสอนปายที่ค่ายสิงห์เรคคอร์ดใช่ไหมคะ
ครับ
มาเริ่มสอนปายปุ๊บ แล้วก็สะดุดสะดุดตากับไลฟ์ผู้ชายคนหนึ่ง
เฮ้ย
เอ้ยวัน
นมต้มนมต้ม
วันนั้นหนมต้มไลฟ์สด
นมต้มไลฟ์สด
ใช่
โอ้โหหนมต้ม
โอ้ยมึงไม่บอกเลยหนมต้มมึงไลฟ์สดเอาวันนั้นน่ะ
เสน่ห์แรงมากเลยว่ะ
เห็นไหมครูก็ติดตามเห็นไหม
โอ้
ครูครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วพอดีว่า ผมจะให้ปายพาไปเข้าห้องน้ำหน่อยแต่ว่าพี่ผมเขา เขาบ่นหลายวันแล้วว่าเขา
เดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
มึงดูก่อนมึงดูก่อนมึงดูก่อน
ไม่พี่เขาอยากเรียนร้องเพลงไงวันนี้
ยังยังยัง
ใช่เดี๋ยวจะ
เขาให้เขาเรียนร้องเพลงก่อนเขาเรียน
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวจะ
ร้องเพลงก่อน
ไม่ไม่แต่แต่ผม
เดี๋ยวจะสอนปายร้องเพลงก่อนเราจะร้องเพลงกับปายก่อน
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อร้องเพลงก่อนเนาะ
ใช่ ใช่
ไปไปเถอะ
ใช่ไหม ไม่ใช่หรอ
ให้เขาเรียนร้องเพลงกันก่อน
ไม่ใช่
หิวน้ำไหมหิวน้ำไหม หิวน้ำไหม
ใช่ อันนี้คือไม่ใช่ยังไม่ใช่คอร์สของผมครับอันนี้เป็นคอร์สของพี่วีก่อน
ของครูอ่ะงั้นเอาอย่างนี้อย่าเถียงกันเดี๋ยวครูต่อรักร้องเพลงให้ฟังก่อนหนึ่งเพลงเป็นการออดิชั่นเข้าว่าจะเป็นครูสอนร้องเพลงของทุกคนได้หรือเปล่า
อ๋อ ไม่แต่ว่าก่อนไอ้คนที่จะมาออดิชั่นต้องผ่านพี่วีนะครับต้องให้พี่วีตัดสิน
ไม่ ไม่ได้หมดอยู่แล้ว
ได้หมด
โอ้
ถ้าเป็น
เอาละ
ไปไปไป
ถ้าเป็น
ไปตั้งใจเรียนนะตั้งใจเรียนโอเคไหม
เอาไปเถอะนุกเราไปเราไปเถอะ
โอเคตั้งใจเรียนแล้วไป
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไปลุกไป
ไม่
โอ้
อ่ะ
ไปได้แล้วได้แล้วไปแล้ว
จะเป็นยัง
นุก
ไปไปเถอะไปเถอะไอ้ก็ร้องเพลง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
ก็เดี๋ยวครูออดิชั่นกันหนึ่งเพลงว่า
ครับ
จะพอจะเป็นครูสอนร้องเพลงให้ปายปาย
อ๋อ
ของเราได้ไหม
ครับครับครับ
ถ้าได้เดี๋ยวให้ปายมาเข้าคอร์สอีกสักเพลงหนึ่ง
อ๋อได้ได้ได้ครับ
ใช่ไหมอ่า
เจ้าเจ้าเจ้าจะซินเดอร์จะเป็นไอ้โปรดิวเซอร์
โอเคโอเค